สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ เมื่อเราอ่าน พระธรรมมาระโกครับ เรามีความแปลกใจ และก็มีคำถามหนึ่ง ที่หลายคนถามก็คือ ทำไมหลายคน ยังไม่เห็นยังไม่ประจักษ์ ว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรพระเจ้า ทั้งที่คำสอน การสำแดงต่างๆเช่นการรักษาโรค การขับผีออกของพระองค์ แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่เห็นว่า พระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าครับ ยกเว้นแต่ผีร้าย ผีโสโครกครับที่รู้ว่า พระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าครับ ในบทที่ 4 มาระโกพยายามที่จะเฉลยว่าเพราะเหตุผลอันใดครับที่หลายคน ยังไม่รู้ยังไม่ประจักษ์ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงถูกตำหนิว่าดูหมิ่นพระนามพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงยกโทษคนง่อย และก็พระองค์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า พระองค์ได้ร่วมสามัคคีธรรมและก็ร่วมสำรับกับคนบาปคนเก็บภาษี หลายคนก็บ่นว่าสาวกของยอห์นสาวกของฟาริสีก็ถืออดอาหาร แต่ทำไมพระเยซูไม่สอนให้สาวกของพระองค์ถือศีลอดอาหารครับ พวกฟาริสีวิจารณ์และก็ตำหนิสาวกของพระเยซูว่าทำผิดกฎ วันสะบาโต เมื่อพวกเขาขยี้ รวงข้าวกินครับ พวกธรรมจารย์ตำหนิพระเยซูเพราะพระองค์ทรงรักษาชายมือลีบ ในวันสะบาโต และเมื่อพระเยซูขับผีออกได้พวกธรรมจารย์ ก็บอกว่าพระองค์มีนายผี ที่ชื่อเบลเซบู พระองค์จึงสามารถขับผีออกได้ครับแม้แต่พวกญาติพี่น้อง ของพระเยซู ก็คิดว่าพระองค์ทรงเสียสติครับ พวกฟาริสีและก็พวกเฮโรด แสวงหาที่จะเอาชีวิตของพระเยซู แม้ด้วยสิทธิอำนาจในการสอน ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้ ขับผีโสโครกออกได้ แต่ก็ยังมีหลายคนไม่เข้าใจครับไม่เห็น ไม่ประจักษ์ว่าพระองค์ก็คือพระบุตรพระเจ้าครับมีคนสองกลุ่ม ที่มาพบกับพระเยซูครับ คือคน ที่อยู่รอบพระองค์ พร้อมกับสาวก12คนครับ แล้วก็เป็นบุคคลภายนอกครับ พระเยซูตรัสสั่งสอน ทุกคนครับเป็นคำอุปมา แต่เมื่อฝูงชนกลับไปแล้วคนที่อยู่รอบพระองค์ กับพวกสาวก12คนก็ได้ทูลถามพระองค์ถึงอุปมาครับ คนที่อยู่รอบข้างกับสาวก12คนก็ถามพระองค์ และพระองค์ก็ตอบว่า ข้อความล้ำลึกแห่งแผ่นดินพระเจ้าโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้ แต่ข้อความทุกอย่าง จะแจ้งเป็นอุปมา แก่บุคคลภายนอก และพระองค์ก็ตรัสถามพวกเขาว่าพวกท่านยังไม่เข้าใจ อุปมาเรื่องนี้หรือ ถ้าอย่างนั้นพวกท่านจะเข้าใจ เรื่องอุปมาทั้งหมดได้อย่างไรครับ และพระองค์ก็ตรัสต่อว่าแผ่นดินของพระเจ้า จะเปรียบเหมือนสิ่งใด หรือจะแสดงด้วยอุปมาอย่างไร พระองค์กล่าวพระวจนะกับพวกเขาเป็นอุปมาหลายอย่าง เท่าที่พวกเขาจะสามารถฟัง เข้าใจได้ นอกจากอุปมาแล้วพระองค์ไม่ได้ตรัสอะไรกับพวกเขาอีก แต่เมื่ออยู่ตามลำพังพระองค์ทรงอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง แก่พวกสาวก ในบทที่1หลังจากที่ยอห์นถูกจับตัวพระเยซูก็เสด็จมายังแคว้นกาลิลี แล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าว่า เวลากำหนดมาถึงแล้ว และแผ่นดินของพระเจ้า ก็มาใกล้แล้วจงกลับใจและก็เชื่อข่าวประเสริฐความล้ำลึกความจริงที่หลายคนไม่ประจักษ์ก็คือ การปรากฏ แห่งแผ่นดินพระเจ้า กับการปรากฏตัวของพระเยซู เป็นสิ่งเดียวกันครับ การขับผีการรักษาโรค การให้ความหมายใหม่ของวันสะบาโต พระราชกิจทั้งหมดของพระเยซูกำลังบอกว่า แผ่นดินสวรรค์แผ่นดินพระเจ้ามาถึงแล้วครับเพียงแต่ว่าหลายคนยังไม่เห็นไม่เข้าใจ แม้ได้ยินครับ ยังเป็นอุปมาที่พวกเขายังไม่เข้าใจได้ครับ ไม่แปลกครับที่ธรรมจารย์ฟาริสีพวกเฮโรด และก็ฝูงชนส่วนใหญ่ ที่เป็นคนภายนอก ก็ยังเป็นความล้ำลึก ที่ไม่เข้าใจได้ว่าพระเยซูเป็นใครครับอุปมาเรื่องผู้หว่านพืช ดิน ก็คือหัวใจมนุษย์ครับ ผู้หว่าน ก็คือพระเยซูครับ ในที่นี้ก็คือการสำแดงพระกิจของพระองค์ก็คือเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชที่กำลังหว่านออกไปครับ และผู้ที่รับเอาไว้ และก็ผู้ที่ได้ยินและเข้าใจ ก็จะเกิดผลครับใครมีหูจงฟังเถิด และก็ จงมีใจจดจ่อต่อสิ่งที่ท่านได้ยินให้ดีครับ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้บอกข้อความล้ำลึกหมายถึงความจริงจากพระเจ้า ที่ถูกปกปิดจากความเข้าใจของมนุษย์ครับ แต่พระเจ้าเองจะสำแดงให้รู้โดยพระองค์เอง มนุษย์ไม่สามารถรับรู้ความล้ำลึกของพระเจ้า ได้ด้วยปัญญาสติปัญญา ของตัวเองได้ครับ จะต้องรับด้วยความถ่อมใจ และก็ รับการสำแดง จากพระองค์เท่านั้นครับเมื่อฝูงชนไปแล้ว คนใกล้ชิดคนที่อยู่รอบพระองค์ กับสาวก12คน ก็ถามพระองค์ แล้วพระองค์ก็อธิบาย ให้พวกเขาเข้าใจถึงข้อล้ำลึก และอุปมานั้นครับผู้ที่ใกล้ชิดห้อมล้อมพระเยซูไม่ได้มีแต่เพียงสาวก12คนครับ มีหลายคนครับ ครั้งหนึ่งพระเยซูทรงใช้พวกสาวก70คน และก็คนที่ห้อมล้อมใกล้ชิดพระเยซู พระเยซูก็บอกกับคนที่อยู่ ห้อมล้อมพระองค์ว่า คนพวกนี้เป็นมารดา และก็เป็นพี่น้องของเราครับกิจการบทที่1เมื่อยูดาสฆ่าตัวตายและก็ต้องหาคนมารับตำแหน่งแทนครับ ท่านเปโตรบอกว่าจะต้องมีคนหนึ่งที่มารับตำแหน่งแต่ก็ต้องมีคุณสมบัติคือคนนั้น จะต้องอยู่กับเราอยู่กับพระเยซูตั้งแต่วันแรกครับ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งในบรรดาคนที่อยู่กับเราตลอดเวลา ที่พระเยซูเสด็จเข้าออกท่ามกลางเราคือตั้งแต่ บัพติศมาของยอห์นจนถึงวันที่พระเยซู ทรงถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ครับ และก็สองคนนั้นครับ ชื่อที่ถูกเสนอก็คือโยเซฟ บาซับบัสกับมัทธิอัสครับ บาซับบัสกับมัทธิอัสอยู่กับพระเยซูตั้งแต่เริ่มพันธกิจ จนถึงที่พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ครับ แต่เราก็ไม่เคยได้ยินชื่อของพวกเขามาก่อนเลยครับข้อความล้ำลึกแห่งแผ่นดินพระเจ้า โปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้ แต่ข้อความทุกอย่างจะแจ้งเป็นอุปมา แก่บุคคลภายนอกครับ มาถึงตอนนี้นักศาสนศาสตร์หลายคนก็ตีความคำกล่าวของพระเยซูตอนนี้ได้ยากทีเดียวครับ พระเยซูจงใจที่จะตัดบางคนออกไปจากแผ่นดินพระเจ้าหรือ พระองค์ตรัสกับพวกเขา เป็นอุปมา เพื่อไม่ให้พวกเขาเข้าใจได้หรือ ก่อนที่เราจะสรุปประเด็นนี้ให้เราทำความเข้าใจ คำว่าข้อล้ำลึก ซึ่งปรากฏอยู่ในพระกิตติคุณเล่มอื่นๆด้วยครับ ท่านลูกาบอกว่าพระองค์ตรัสว่าข้อความลึกลับ เรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นทรงให้พวกท่านรู้ได้ แต่ทรงให้เป็นอุปมาสำหรับคนอื่น เพื่อว่าเมื่อพวกเขาดู ก็จะไม่เห็น เมื่อพวกเขาฟัง ก็จะไม่เข้าใจ ส่วนท่านมัทธิวก็บอกว่าพระองค์ตรัสกับเขาว่าข้อความลึกลับแห่งแผ่นดินสวรรค์ โปรดให้พวกท่านรู้ได้ แต่คนเหล่านั้นไม่โปรดให้รู้ เราได้ยินคำว่า ข้อความล้ำลึกบ่อยๆจากท่านเปาโลครับ ในพระคัมภีร์เดิม คำว่าข้อความล้ำลึกหมายถึงแผนการของพระเจ้า ที่ถูกปิดบัง แต่หลายครั้งก็ได้สำแดงแก่ผู้เผยพระวจนะเพื่อเห็นแก่ประชากรของพระองค์ครับ ในหนังสือเดเนียลบทที่2บอกว่าในนิมิต เวลากลางคืนพระเจ้าทรงเปิดเผยความลึกลับนั้นแก่ดาเนียล และดาเนียลก็ถวายสาธุการแด่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ในหนังสืออาโมสบทที่3ครับบอกว่าแท้จริงพระยาเวห์องค์เจ้านายจะไม่ทรงกระทำสิ่งใดเลย โดยไม่ได้เปิดเผยความลี้ลับ ให้แก่ผู้รับใช้ของพระองค์คือผู้เผยพระวจนะครับถูกเรียกว่าเป็นความลึกลับไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าไม่ประสงค์จะให้ผู้ใดรู้ครับ แต่มันจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อพระองค์ต้องสำแดงเท่านั้นครับในพระคัมภีร์ใหม่ความล้ำลึกหมายถึงแผนการเกี่ยวกับความรอดของพระเจ้า ที่อยู่ในพระทัยของพระองค์ ตั้งแต่นิรันดรครับ และก็บัดนี้ได้เปิดเผยออกมาในพระเยซูคริสต์ครับพระประสงค์และความลึกของพระเจ้านั้นมนุษย์ไม่สามารถนึกคิด และก็หาคำเฉลยได้ด้วยตัวเองครับ และก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยปัญญา และก็วิธีการของมนุษย์ครับ เหมือนกับความลับในใจของคนคนหนึ่งครับคนอื่นจะรู้ ได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นเอง เป็นผู้บอกถึงความในใจของเขาครับในพระกิตติคุณมัทธิวบอกว่าขณะนั้นพระเยซูทูลพระบิดาว่า พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ ไว้จากผู้มีปัญญาและก็คนฉลาด แต่ทรงสำแดงแก่พวกทารกและก็ในลูกาบทที่10บอกว่าในเวลานั้นเองพระเยซูทรงเปรมปรีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรัสว่าข้าแต่พระบิดาผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จาก คนมีปัญญา และก็คนฉลาด แต่ทรงสำแดงแก่พวกทารก ถูกแล้วข้าแต่พระบิดาพระองค์พอพระทัยเช่นนั้นครั้งหนึ่งพระเยซูก็บอกพวกสาวกบอกว่าเราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า ผู้เผยพระวจนะ และผู้ชอบธรรมจำนวนมาก ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ แต่ก็ไม่เคยได้เห็น และอยากจะได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยิน แต่ก็ไม่เคยได้ยินครับ สำหรับพวกเขาแล้ว ข้อความล้ำลึกแห่งแผ่นดินพระเจ้า ได้ปรากฏ ในตัวพระเยซู ในคำสอน ในพันธกิจต่างๆของพระองค์ครับอุปมาเรื่องผู้หว่านพืช ก็มีความหมายว่าแผ่นดินพระเจ้า จะเต็มไปด้วยสิ่งที่เหนือความคาดคิดของมนุษย์ครับ อาณาจักรของพระเจ้าจะมาตั้งอยู่ แต่ไม่ได้มาด้วยการใช้กำลัง เพื่อเอาชนะ แต่ก็จะมาจากการทนทุกข์ทรมาน ดูเหมือนว่าเป็นความพ่ายแพ้ เป็นความล้มเหลว ความล้ำลึกที่ไม่มีใครคาดคิดได้เลยครับก็คือพระบุตรพระเจ้าถูกทรมาน และก็ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนครับท่านเปาโลได้สรุป ไว้อย่างชัดเจนครับว่า แต่เรากล่าวถึงพระปัญญาของพระเจ้าซึ่งเป็นความล้ำลึก คือพระปัญญาที่ทรงซ่อนไว้นั้น ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ก่อนปฐมกาล เพื่อการรับศักดิ์ศรีของเรา ไม่มีอำนาจครอบครองใดๆในยุคนี้ รู้จักพระปัญญานี้ได้ เพราะถ้ารู้จักแล้วเขาจะไม่เอาองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพระสิริ ตรึงไว้บนกางเขนครับสำหรับคนภายนอก พระเยซูบรรยายเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา โดยอ้างจากอิสยาห์บทที่ 6 ข้อ 9 ถึง 10 ครับ เพื่อว่าแม้พวกเขาดูแล้วดูเล่า แต่จะมองไม่เห็น แม้ฟังแล้วฟังเล่าแต่จะไม่เข้าใจ มิฉะนั้นแล้วพวกเขาจะหันกลับมาหาพระเจ้า และก็รับการอภัย ในบริบทพระเจ้าได้เตือนอิสยาห์ไว้ล่วงหน้าครับ พระองค์ทรงบัญชาให้ท่านไปเผยพระวจนะ เกี่ยวกับการพิพากษาอิสราเอล ประชาชนอิสราเอลตกอยู่ในความบาป ดำเนินอยู่ในความอธรรม ข่าวสารพระคำพระเจ้าที่อิสยาห์กำลังกล่าวก็ไม่สามารถเข้าหู เข้าใจเพราะใจที่แข็งกระด้างของพวกเขาครับไม่ใช่พระคำพระเจ้าที่ปิดหูปิดตาพวกเขาครับ แต่ใจที่ปิด ใจที่แข็งกระด้างของพวกเขาต่างหาก ที่ปิดหูปิดตา ทำให้พวกเขา มองไม่เห็นและก็ไม่ได้ยินครับเราพบหลายครั้งหลายตอนที่พระเยซูบอกว่าพวกเขาไม่เข้าใจเพราะว่ามีจิตใจแข็งกระด้างครับ ใครก็ตามที่ตั้งใจฟัง เปิดใจรับความล้ำลึกแห่งแผ่นดินพระเจ้า พระเจ้าก็จะค่อยสำแดงให้กับพวกเขา ให้เข้าใจครับ และคนที่เข้าใจแล้ว พระเยซูบอกว่าพระองค์จะทรงเพิ่มเติม ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ บทเรียนในวันนี้ครับที่เราได้รับก็คือว่า แม้คนนั้นได้ยินพระคำพระเจ้า ได้ยินการประกาศของพระเยซู แม้แต่ได้แตะต้องตัวพระองค์ แม้แต่รับการหายโรคอย่างอัศจรรย์ครับ แต่ถ้าคนนั้นไม่ได้ห้อมล้อม ใกล้ชิด ติดตามพระองค์และก็อยู่กับพระองค์เพียงลำพัง คนนั้น ก็เป็นเพียงบุคคลภายนอกเท่านั้นครับพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ